ผมหมดศรัทธากับฝั่งการเมืองแล้ว <laughs> ผมอยากให้คนไทยแบบเห็นคุณค่า ของงานก่อน แล้วเขาถึงจะรู้ว่าแบบ เฮ้ยคนที่สร้างงานเหล่านี้เขาแม่งมีคุณค่า แค่ไหนอะไรเงี้ย คุณไม่ต้องอยากไปอยู่ที่อื่นหรอก คุณอย่ายอมแพ้ คุณมาสู้ร่วมกับผม อย่างน้อยมีผมคนหนึ่ง มาช่วยกันทำถึงเวลาแล้วครับ ยอมรับได้ครับที่จะถูกปิดเป็นที่แรก เพราะว่า ไม่มีใครคิดหรอกครับว่ามันจะเปิดเป็นที่สุดท้าย แต่ มันถูกปิดเป็นที่แรกอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่า โอเคมัน make sense นะ มันเข้าใจได้ เพราะว่า มันตรงโจทย์เลยอ่ะ มันเป็นที่ที่คนไปรวมตัว ซึ่งมันจะเป็นคลัสเตอร์ได้ ตอนแรก ก็เข้าใจและยอมรับได้ ก็คือเหมือนเสียสละได้ว่าแบบ เอ้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องนะ ที่เราจะมาแบบงอแงว่าเฮ้ยจัดไม่ได้แบบเฮ้ยคนเยอะมันก็มันติดอ่ะ ใช่ แต่ว่า สิ่งที่ทุกคนไม่ได้คิดไว้เลย ผมกล้าพูดแทนทุกคน ก็คือ เราไม่ได้คิดว่าเราจะเปิดสุดท้ายอ่ะ มันคือสิ่งที่ทุกคนคิดเหมือนกันแหละว่า ฉันเกิดมาเพื่อทำสิ่งเนี้ย คือผม อยากให้แรงบันดาลใจของการที่เรามาเลือกเส้นทางเนี้ย ให้เป็นพลังงานบวกละกัน แล้วก็ ให้ก้าวเดินต่อไป แล้วก็ผมอยากจะพูดถึงขนาดว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักษาชีวิตเอาไว้อ่ะ มันเกิดขึ้นจริงแล้วอ่ะ เราอาจจะโชคร้ายที่เรามีชีวิตอยู่ในยุคนี้แต่ว่า ในเมื่อเราเผชิญกับมันแล้วอ่ะเราจะทำไงอ่ะ มันคือความจริงที่เราหลีกไม่ได้และหนีไม่พ้นอ่ะ ก็ ต่อให้คุณสิ้นหวังหรือว่าคุณพ่ายแพ้หรือคุณ เผชิญกับอะไรที่มันหนักหนา มากมายแค่ไหนก็แล้วแต่แต่สุดท้ายขอให้คุณ รักษาชีวิตของคุณไว้อ่ะเพราะผมเชื่อว่า เรายังไงเราก็จะผ่านมันไปอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้เผชิญมันอยู่ตัวคนเดียวอ่ะอย่างน้อยคุณยัง มีเพื่อนร่วมโลกใบนี้ที่เผชิญกับวิกฤตโควิดเนี่ย ก็ชีวิตสำคัญที่สุด เพราะว่าผม คือรู้สึก เรามีบางคนที่ เขาไม่ไหวเนาะแล้วเขาก็ รักษาตรงนี้ไว้ไม่ได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เรา เอาตรงนี้มาเป็นพลังแล้วกันเอามาเป็นความหวังแล้วเราก็สู้ไปด้วยกันเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่คือ เราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วแล้วก็ สิ่งสำคัญคือที่มันพิสูจน์ก็คือเราตั้ง มันเป็นจุดเริ่มต้นให้ทำไมมันถึงเกิดชมรมคนดนตรีแห่งประเทศไทย ซึ่งมันไม่ได้ตั้งมาเพื่อแค่แบบว่าเรียกร้องให้เราแบบ กลับมาทำงานได้อะแต่ต่อไปมันคือแบบ สิ่งที่มันจะปกป้องทุกคนที่เลือกเส้นทางเนี้ย สิ่งที่ผมตั้งใจ จริงๆเลยคือผมอยากให้คนไทยในประเทศกันเองอะเห็นคุณค่าของคนที่ทำงานตรงเนี้ยว่า คุณเห็นไหมอะทำไมเราถึงยกย่อง The Beatles อะทำไมไอดอลเราถึงแบบเป็น Michael Jackson อะทำไมถึงเป็นแบบ God Seven ทำไมถึงเป็น Billie Eilish แล้ววันหนึ่งแบบคนไทยจะเป็นคนแบบนั้นอะมั่งไม่ได้เหรอ แล้วแบบแล้วคุณเห็นไหมว่าพลังที่แบบ ส่งผลต่อโลกใบเนี้ย ที่ผมเคยได้รับมาเหมือนกันจากบ๊อบมาเล่จากไมเคิลแจ็กสันจากแบบ Limp Bizkit หรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบ ที่เขาทำงานศิลปะผมอยากให้คนไทยแบบเห็นคุณค่า ของงานก่อน แล้วเขาถึงจะรู้ว่าแบบ เฮ้ยคนที่สร้างงานเหล่านี้เขาแม่งมีคุณค่า แค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็แบบ มันสามารถแบบขับเคลื่อนได้อะ เพราะว่าเอาตรงผมหมดศรัทธากับฝั่งการเมืองแล้ว <laughs> กับฝั่งปกครองอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน การต่อสู้ในระบบ มันควรจะคู่ขนานไปแหละคือ มันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ สู้ใน กฎหมายรัฐสภาหรือว่าฝั่งปกครองอย่างเดียวคือ เราเป็น ประชาชนหรือเราเป็นนักดนตรีหรือเราเป็น คนขับแท็กซี่คนกวาดถนนคนขายผลไม้เจ้าของไร่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ทุกคนมีส่วนร่วม ในการขับเคลื่อน สังคมสังคมมนุษย์ มนุษย์โลกเราอยู่โลกใบเดียวกัน คนทุกคน มีผลกับโลกใบนี้ แบบคุณสำคัญตัวเองใหม่ คุณมีความสำคัญต่อโลกใบนี้ต่อทุกชีวิตอะ แบบความรับผิดชอบหรืออะไรแบบว่า ผมรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ คนที่ออกไปนอกประเทศไม่ว่าจะไปเที่ยว ไปเรียน เขาจะมีสิ่งนี้กลับมาหุย เนี่ยฝรั่งเขาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเขาดีอย่างนั้นเขาดีอย่างนี้หุยสังคมเขาดีอย่างนั้นเขาดีอย่างนี้ ก็เอาสิ่งนั้นแหละที่คุณรู้สึกดี ที่รู้สึกแบบจากใจจริงๆอะไรเงี้ย คุณเอามาทำที่บ้านคุณครอบครัวของคุณ สังคมของคุณประเทศของคุณช่วยกันปั้น ช่วยกันเชฟ โลกใบนี้ หรือเอาที่ประเทศเราก่อนก็ได้อะไรเงี้ย แบบว่าคุณไม่ต้องไปต่างประเทศ คุณอยู่ที่นี่แล้วคุณร่วมกันเชฟสังคมเนี้ย คุณร่วมขัดเกลาคุณอย่าไปยอมแพ้ ต่อให้คุณไปอยู่ที่อื่น มันก็คือข้ออ้างที่คุณยอมแพ้คุณไม่ต้องอยากไปอยู่ที่อื่นหรอก คุณอย่ายอมแพ้คุณมาสู้ร่วมกับผมอย่างน้อยมีผมคนหนึ่ง มาช่วยกันทำถึงเวลาแล้วครับ จริงๆแล้วการยื่นข้อเสนอเนี่ยมันมาจาก สมาพันธ์ผู้ประกอบการก่อนนะครับซึ่งมีล็อกผับเป็นแกนนำแล้วก็เราจะเห็นภาพแรกๆก็คือน้องๆวง Save Planet น้อง A วง Save Planet ก็เขาก็ไปร่วมด้วย คือวันที่1เนี่ยไม่ใช่การยื่นครั้งแรกเป็นการยื่นครั้งที่น่าจะ4หรือ5แล้วก็ คือระหว่างทางเนี่ยก็เกิดการเคลื่อนไหวในสื่อโซเชียลแล้วก็รวมตัวกันจนตั้งกันเป็นชมรมคนดนตรีแห่งประเทศไทย เราก็เลยมีการนัดหมายกันจนเกิดเหตุการณ์วันที่1กรกฎาคมขึ้นก็คือมีตัวแทน ตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นผู้ประกอบการอย่างเดียวตอนนี้ก็จะมีศิลปินนักดนตรีไปร่วมด้วยครับก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นภาพครับผม ผมอยากเรียกร้องให้เปิดได้ แล้วเราค่อยแล้ว เราเป็นมนุษย์อะเรามาหาทางออกได้ไหมอะมันเหมือนกับเราฉลาดที่สุดในโลกแล้วอะถ้าผมจะพูดแบบ กำปั้นทุบดินอะคือเราต้อง ทำยังไงมากกว่า อาจจะเล่นได้น้อยหรือเปล่าอาจจะจำกัดจำนวนคนไหม อาจจะมี การกระจายจุดในการฉีดวัคซีนมากขึ้นไม่ต้องไปเป็นภาระบุคลากรทางการแพทย์อย่างเดียวทำไมต้องไป ฉีดที่โรงพยาบาลอย่างเดียวหรือตามจุดต่างๆมันควรจะแล้วมันก็มีคนทำแล้วอย่างอเมริกาก็ฉีดตรงไหนก็ได้ตรงเนี่ยหัวมุมถนนตรงนี้ก็ฉีดได้หรืออะไรมันควรจะฉีดทุกคนน่ะ เพราะว่าต่อให้ ฉีดคนเล่นอ่ะแล้วคนเล่นแล้วไม่มีคนดูแล้วมันจะยังไงก็ให้มาเปิดได้แต่ว่าก็คุยกันเป็นมาตรการก็ได้เป็นรูปธรรมว่าจะทำยังไงมันดีกว่าแบบว่า ปิดก่อนแล้วเปิดเมื่อไหร่อ่ะเหมือนที่ผมจะให้สัมภาษณ์ในทุกๆการสัมภาษณ์ว่า เปิดทีหลังเนี่ยมัน เปิดเมื่อไหร่เปิดพร้อมประเทศไหมหรือเปิดพร้อมโลกเลยเหรอ แบบหรือเปิดตอนที่โลกนี้มันหายไปหมดแล้วมันแบบ มันไม่ได้อ่ะ มันไม่ใช่แค่คนในอุตสาหกรรมดนตรีอ่ะมันคือทุกคนมันมีชีวิตบนโลกใบนี้ทุกคนมัน มีตัวตนอ่ะแล้วก็ เรามีหน้าที่ต่างกันน่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้ววิกฤตโควิด มันก็หนีไม่พ้นคำว่าเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ